สวัสดีครับ นี่คือ insight News โซเชียลแชร์ว่อนภาพชวนหลีกภัย นั่งโดดเดี่ยวในสภาวันโหวตนายก จากการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้โหวตสวนมติพรรคจากงดออกเสียงเป็นไม่เห็นชอบ ในขณะที่สสพรรคประชาธิปัตย์ 16 คนโหวตสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียง เป็นเห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสิน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนายชวนหลีกภัยไม่รู้ว่ามีการเจรจากันอย่างไร เนื่องจากเป็นการใช้สิทธิ์โหวตภายหลัง ความดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลต้องผ่านพรรคเป็นมติพรรคไม่ได้เป็นปัญหา หากอยากร่วมรัฐบาลก็ทำได้ ไม่ใช่แอบไปเจรจา ไม่อายหรือที่ไปเสนอตัว เพราะนายเศรษฐาประกาศตั้งแต่แรกว่าจะไม่เชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล แต่แอบไปติดต่อกับนายทักษิณชินวัตรด้วยตัวเอง ซึ่งความดิ้นรนแบบนี้ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของพรรคเป็นอย่างมาก ล่าสุดโลกออนไลน์แชร์ว่อนภาพนายชวนหลีกภัย นั่งโดดเดี่ยวอยู่ในสภาวันโหวตนายก โดยผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาโพสต์รูปภาพนายชวนหลีกภัย พร้อมข้อความสงสารท่านชวน เราขออยู่เคียงข้างท่าน รักษาอุดมการณ์ของพรรคไม่ทรยศต่อประชาชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ